เอาละครับ Over Top Up กับ FC 24 ภาคใหม่ของพวกเรานะครับ อย่าลืมนะครับ มีผู้ติดตามมากมายจดบริษัทชัดเจนแถมยังมีรีวิวอีกเต็มๆนะครับ พิมพ์ใน Google ได้เลยว่า Over Top Up ช่องทางติดต่อมากมายบนหน้าจออย่าลืมทักไปหาได้เลยนะครับ Over Top Up ครับ และ fifacoin.com กับภาค FIFA ภาคใหม่ที่รออยู่ easports FC 24 ลดสูงสุดถึง 20% มาแล้วนะครับ search Google พิมพ์ fifacoin.com เข้าไปและกด Pop Up มีของ Pre-order ลดราคามากมายให้ท่านเลือกสรรนะครับ และอย่าลืมครับกรอกโค้ด ZEALX เหมือนเดิมลด 5% ครับ fifacoin.com ครับผม เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกช่องทางด้วยนะครับพบผมกันซีลอต FC 24 นะครับ โอ้โหวันนี้ก็ต้น stream ผมเปิด 80 บวกทางขวาเนี่ยได้ดีแค่ไลท์ไปแล้วนะ วันนี้ผมมา stream เร็วนะครับ ก็เลยเปิดแพ็คเล่นกับคนดูไปแล้วก็โอ้โหได้ดีแค่ไลท์ไปเล่นสนุกเลยนะครับผมก็เลยไม่ซีเรียสละ ถ้าจะไม่ได้อะไรอีกนะครับ และเท่านั้นไม่พอครับวันนี้เนี่ยมีSBC มาใหม่นะเป็นอิบราฮิมหรืออิบราฮิมาโคนาเต้นะครับ มาด้วยส่วนสูง6ฟุต4 work rate mid high ผมบอกคนดูไว้แล้วนะว่าเฮ้ย ถ้าอิบราฮิมาเนี่ยมันมี aerial ผมทำนะครับ แล้วมันมีจริงๆครับ ผมก็จะเลี่ยงไม่ได้ครับ ผมทำแน่นอนนะ ตัวนี้ผมก็ทำแน่นอน ทำแน่นอนอีกแล้ว จริง ๆ ว่าจะไม่ทำนะ แต่แบบ แค่แอบคิดนึกในใจว่าถ้ามันราคาแบบว่า เอ้ยถ้าไม่ใช่ถ้ามันไม่มี aerial ผมจะใช้วีดิตต่อ เพราะว่าวีดิตผมกำลังเล่นเข้ามือเลยนะครับ แต่ว่าคราวนี้ มันมีครับ มันมี aerial แล้วมันก็มีPower header ระดับสีเงิน play style เกมรับมีครบเลย แล้ว strength 99 กับมี bruiser มีบล็อกลูกมั่ว เหมาะหน่วงๆในไทย แล้วประเด็นมันมี rapid อีกต่างหาก ก็เลยคิดว่า โอเค เดี๋ยวทำก็ได้ เพราะว่าได้เสริมเรื่องความเร็วนะครับ แล้วก็ได้ play style ความเร็วมาด้วย ก็จะรู้สึกฉีกหน่อย แต่ถ้าหากว่า วีดิตผมวิ่ง 86 ใช่ไหม ตัว EVO มันก็อาจจะรู้สึกต่างนิดหน่อย speed 2 แต่ว่าอันนี้ มันมีวิ่งเงินมาด้วยก็ถือว่า ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำ บางคนบอกพี่ stamina น้อยไหมไม่น้อย เพราะว่ามีrelentless นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ก็เรียบร้อย ผมคิดว่ามันก็น่าจะเล่นได้เป็นที่แน่ชัดนะครับ ใส่ Shadow เนี่ยวิ่งลงล็อกพอดีเป๊ะๆเลย strength ตันแล้ว ทุกอย่างมาทรงสวยมากๆนะครับ แล้วมันผมมีเป้ ผมยังไม่มีฝรั่งเศสในทีม ผมก็ใช้ลิงก์กับ เอ็มบัปเป้ก็ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยคิดว่า ผมน่าจะทำนะครับ ไม่ใช่น่าจะผมทำแน่ๆนะครับ แต่วันนี้มีในส่วนของไอคอนมาด้วยนะครับ 90 บวก Player Pick อันนี้เนี่ยมันมี Thunderstruck Winter Wild Card Team of the Year แล้วก็ Future Star นะ มีสิทธิ์ได้ทั้งกุลลิต ตัว Future Star ดินโย Future Star นะครับเปเล่นะหรือว่า R9 Team of the Year ตัวท็อปนะครับ มีสิทธิ์ได้หมดตัวแพงๆหลัก ทะลุ 5 ล้านขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่ามันไม่ใส่ Birthday มานะ มันใส่Thunder กับ Winter มาด้วย ซึ่งตัวเกลือมันจะไปอยู่ 2 อันนี้เยอะนะครับ ใครจะทำก็ทำได้ในราคา 300,000 เท่านั้นนะครับ ผมดูราคามาให้แล้ว ก็ส่วนผมเนี่ยผมจะยังไม่ทำเพราะว่าอย่างตอนนี้มันมีตัวเข้ามารายวันใช่ไหมผมก็จะทำไปก่อนโคนาเต้ทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เดี๋ยวมันจะมี week เปื่อยครับ เป็น week บุนเดสลีกาเป็น week ที่แบบว่า โอ้โห ไม่อยากย่อยอะไรเลยครับ แล้วถ้ามันตัวมันล้นจริงๆเนี่ย ก็ค่อยมาใช้บริการในส่วนของไอคอน แล้วมาเปิดเล่นขำๆ เวลาคุณไม่มีคอนเทนต์อะไรมันได้ครับ ตอนนี้ มันยังมีเวลาเห็นไหมมันมีเวลาต้องอาทิตย์หนึ่งนะครับ เรารีบย่อยไปอ่ะ เดี๋ยวเราก็ไม่รู้ เดี๋ยวเวลาที่เราไม่มีอะไรจะย่อยเราก็ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นตามสะดวกนะทำได้ นะ ส่วนผมเนี่ยแนะนำเลยว่าอย่าลืมทำอันนี้นะครับใน Daily นะ ผมว่าทุกคนนะมี week เปื่อยอยู่แล้วครับ ทุกคนมี week เปื่อยอยู่แล้ว ไปทำตอนนั้นก็ไม่เสียหายครับ เดี๋ยวก็จะมีคนมาถามว่าไม่รู้ย่อยอะไรดีก็หยอดไอคอนได้นะครับ ใน week พวกนั้น แต่ว่าตอนเนี้ย มัน ยังมีตัวที่ค่อนข้างจะดีมาให้ย่อยอยู่ แต่มันก็มีเวลา 2 อาทิตย์ไม่ต้องรีบก็ได้ แต่ผมจะย่อยเลยนะครับ เพราะผมจะเอามารีวิวด้วย ทีมอัปเกรดเยอะมากนะครับ ในส่วนของ Team of the Season week แรกนะครับ ก็ มีน้องหมูมีนเม้นมาเนี่ยบอกว่าแพ็ค650,000หรือ750,000ดีกว่า ผมลงคลิปสั้นเป็น YouTube Short เป็นในช่อง TikTok แล้วก็ใน Facebook ไปแล้วนะครับ ว่าเปิดแพ็คเมื่อวานแบบ650,000เนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ ผมไม่ได้ใช้งานมาเลยนะเมื่อวานผมก็เลย มาทำ80 บวกเราได้ดีแค่ไลท์มานะครับสำหรับวันนี้นะ ซึ่ง ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีแพ็คมาเพิ่มนะ ผมขอเข้าไปดูก่อนว่าดูได้ไหมนะครับ ใน store นะ ปกติเวลาเข้า SBC มันจะให้เราดูแพ็คได้แป๊บหนึ่งเนี่ย นะ แพ็คที่มันเข้ามาใหม่เนี่ย เป็นแพ็ค750,000นะ แต่แพ็ค650,000เมื่อวานที่เป็นแพ็ค การันตีพรีเมียร์ลีก2อันเนี่ยมันผมเปิดหมดไปแล้วนะครับ แพ็ค750,000การันตี Team of the Season เหมือนกันครับ แต่ว่ามัน ไม่มีพรีเมียร์ลีกการันตีนะ ก็คือคุณมีสิทธิ์ได้ทั้งดิมาเรีย มีสิทธิ์ได้ทั้ง ตัวเกลือต่างๆ แต่ว่าประเด็นคือแพ็คเนี่ยมันขายได้ครับ แพ็คมันขายได้ครับ มีสิทธิ์ได้ Team of Season หลายตัวแล้วก็ขายได้ด้วยครับ เขาย้ำนะว่าเฉพาะ Active Squad ก็คือว่าเป็นเฉพาะ ที่ณปัจจุบันนี้นะครับ ไม่นับ Team of Season เก่าๆที่มันมีมาใครจะเปิดก็ได้นะ rate เนี่ย 90 บวก ก็อาจจะได้ดิมาเรียก็ได้แต่มันตัวเกลือเยอะจริงๆนะ ผมแนะนำว่าให้ระวังแล้วกันนะครับ ยิ่งเป็นแพ็คขายได้ด้วย แล้วมันจะมี 20 โกแล81 บวกมาอีก20 ใบ และการันตี 87 ถึง 3 ใบจากใน 20 ใบนั้น อันนี้ ทรงดูดีแต่ว่าเสี่ยงมากกว่าพรีเมียร์ลีกนะครับ เพราะว่าคุณต้องไป random ลีกรองเต็มไปหมดเลย ยังมี moment ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ใครอยากจะเปิดก็ลองใช้วิจารณญาณเปิดกันดูแล้วกันนะครับสำหรับ วันนี้เนี่ยก็จริงๆผมก็อยากลองเปิดดูนะ แต่ตัวผมซ้ำเยอะนะครับ เพราะว่าที่คนดู donate มาเนี่ยผมโดยเฉพาะน้องแคท donate มาเนี่ยผมยังมีเหลืออยู่ นะครับ 2,000 FIFA Point เนี่ยผมก็ยังสามารถไปเปิดได้นะ ถ้าอัดเข้าไปอีกสัก 1,000 FIFA Point ใช่ไหมก็เปิดแพ็คเมื่อกี้ลองได้ แต่ว่าตอนนี้ตัวผมซ้ำเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปย่อยโคนาเต้ย่อยซองแล้วก็ เกียร์แพ็คเล่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ส่วนในไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวผมไปคุยเล่นละ ก็ใครที่ดูคลิปนี้ ลองดูนะครับ ลองดูว่าจะเอายังไงนะครับ ผมแนะนำว่าเรื่องของไอคอนของอะไรเนี่ย ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ ตัวพวกนี้ก็ใจเย็นๆมี 2 อาทิตย์แต่คือคนมันเซียนก็ทำเลยนะครับ วิธีการดูการอัปเกรดก็ดูง่ายๆ อย่างเช่นสมมุติผมเนี่ย ถามว่าทำไมผมถึงทำว่าผมรู้สึกว่ามันจะอัปเกรดทีมได้ แต่ก็ต้องลองดู ผมเล่นวีดิตกับเฟอร์ดินาน week สัปดาห์ของพรีเมียร์ลีก Team of the Season เนี่ยผมได้เสริมเฟอร์ดินานมาเพราะว่าผมเปิดแล้วผมไม่ได้อะไรเลยครับ ผมไปย่อยจนได้เฟอร์ดินานฟรีมา เสร็จแล้วมันก็เล่นเข้ามือมากนะคู่กับวิดิตเพราะว่าทั้งสองคนมีเสียบทองทั้งคู่แล้วทุกคนดูไลฟ์ผมทุกคนจะรู้ว่าผมชอบเสียบมาก ผมชอบแบบวัน50 50ผมจะสไลด์เลย แล้วมันสะใจโคตรทั้งสองตัวเลยนะครับ ก็เลยแบบคนนึงแท็กกับเสียบคนนึงหม่งทำประตูอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าผมเอาโคนาเต้มาใช่ไหมผมก็ต้องมาแทนวิดิตครับ มันเหมือนหมดเลยโคนาเต้มันสูงกว่านิดนึง แต่เท้าเอย work rate เอยมันเหมือนหมด ทีนี้โคนาเต้จะได้จ่ายบอลดีกว่าวิดิตถูกไหมครับ แล้วก็ defense ลดลงจริง แต่ว่าได้ strength ได้วิ่ง แล้ว playstyle วิดิตมันไม่มีวิ่งเลย ทีเนี้ยผมก็จะได้ความเร็วขึ้นมาอีกหนึ่งโดดถูกไหมเวลาที่คนวิเคราะห์ตัวจะซื้อเนี่ยเห็นวิ่งต่างกันแค่2อ่ะมันจริง ๆ มันไม่ต่างกันหรอกนะครับ แต่ว่าถ้าเพนเพมาดู playstyle แล้วมันมีวิ่งเพิ่มเนี่ย มันต่างแน่ๆแหละ จริงไหมครับ มันต่างแน่ๆ มันก็ ตัดสินใจทำได้ไม่ยากนะครับ ผมก็เนี่ยผมแค่จะแนะนำวิธีการอัพเสริมทีมนะ คือบางคนไม่รู้เสริมมันจะรู้สึกเปลืองไหมอะไรไหมเนี่ย สมมติว่าผมจะเสริมเนี่ย ได้ละ เนี่ยผมก็มาแทนวิดิตเลย เห็นไหมลิงเป้ได้ ผมก็เปลี่ยนโค้ดเป็นอาร์เจนตินาอะไรก็ว่าไปนะครับ เนี่ยเทียบพลังกันเนี่ยมัน วิดิตมัน defense เยอะกว่าหม่งดีกว่า แต่ว่าเราไม่เป็นไรไง เราเอาถั่วๆนะครับ ก็ ประมาณนี้นะผม week พรีเมียร์ลีกผมปิดงานแล้ว ที่เหลือโบนัสแล้วเพราะผมได้ดีแค่ไลท์มาแล้วนะครับ จากการทำ80 บวก player pick เล่นไปเกมหนึ่งโชว์คนดูก็มียิง1 assist 1เลยนะครับ สนุกมากนะ เป็นสัปดาห์ที่มันที่สุดในเกมแล้ว Team of Season นี่แค่ week แรกนี่ยังไม่รวมลีกอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปอ่านเม้นต์ในไลฟ์ก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ